ดีค่ะ พี่น้องทุกคน เพื่อนๆ ทุกคนเด้อ FC ทุกคน FC ที่น่ารักทุกคน สวัสดีเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าทุกคนเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมเด้อจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวเด้อ มากินข้าว ดูกับข้าวก่อนจ้า นี่กับข้าวบ้านๆ อาหารจานโปรด กินง่ายอยู่ง่าย อย่างละเล็กอย่างละน้อย โอ้ กินกับใครบ้าง ดูสิ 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 นี่ อ่ะ กินกับตัวเล็กนี่ ตัวเล็กจะกินอะไร กินไข่เจียวเหรอ ทอดไข่นี่เนาะ กินทอดไข่ว่าซั่น หลานชายว่า กินเองเป็นไหมครับ กินเองเป็นไหมครับ
ไม่
ให้ใครป้อนครับ
ยาย
อายายป้อนเหรอ
ใช่
โอ้ ใช่ กินเยอะๆ เด้อ กินเยอะๆ นะครับ นี่ของตัวเล็กมา อ้ำข้าว ดู ดู มา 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 พี่ มา พี่ป้องมา
พี่ป้อง
เราเรียก เรียก เรียกพี่ป้องมากินข้าว เออ อ่ะ อ้ำ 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 อร่อย อร่อยไหม ยกโป้ ยกโป้ ยกโป้หน่อย อร่อยไหม อร่อย อ่ะ รักนะ น่ารักนะ ทำงี้ ทำงี้ อะไร <laughs> เก่งจังเลย เอา เรียก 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 เรียกเพื่อนๆ เรียกคุณตาคุณยายมากินข้าวด้วย มากินด้วยกันครับ มากินด้วยกันครับ พูดด้วย พูดด้วย มากินด้วยกันครับ <laughs> เอา เอา นี่ นี่ไง ทอดหมูก็มีลูก มาเร็วๆ กินเองเลย ข้าวก็ตักให้แล้ว เอาอีกไหม เอาเยอะๆ ไหม ฮะ ข้าวเหนียวไม่ได้นึ่งเลย โอ้ น้ำเย็นเนี่ยกินได้อยู่เหรอ เอากินโลดจ้ะ ไปกินแก้วคนละแก้วเด้อ
เดี๋ยวกินน้ำ
เออ เดี๋ยวพี่เอาให้ ได้ ยายไปตักให้ อ่ะ กินข้าวก่อน มาจ้า มา นี่ จะกินกับไอ้นี่ ซอสพริก ซอสพริก
ฮะ
เออ ไม่กิน ไม่กินกับพี่นะ อันนี้เป็นทอดข้อหมูเนาะ ทอดคอหมู
แกนมานี่
ไม่แก่น ไม่แก่น กินเลยลูก
โอ้
เปเปอร์ เปเปอร์ คืนยัง เอา ให้ยายป้อนว่าซ่าน อ้ำครับ อุ้ม อร่อย ยกมือโป้ เยี่ยม เยี่ยม โป้สองโป้เลย <laughs> อ่ะ เคี้ยว เคี้ยวครับ พี่ป้องจะกินกับอะไร ปกป้องจะกินกับไข่เจียว ทอดไข่ ของโปรด กินง่ายอยู่ง่าย เอาลูกอ่ะ โตแล้วอ่ะ เออ อาการตาควนจริงๆ ด้วย ตาควนๆ อยู่ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าเด้อ นั่นคนนั้นก็ไม่มากินข้าว ไปนั่งดูไอ้นั่นนี่มากินข้าวแม่นั่น เอ้ย ไม่เอาลูก หยุด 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 เออ น้องอย่าว่าพี่ พี่อย่าว่าน้อง เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายด้วยลูก สวัสดีจ้า <laughs> บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ เจอกันใหม่ครับ บอกก่อน หันหน้ามา หันหน้ามา เจอกันใหม่ครับ เอา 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 อ้ำก่อน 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 อ้ำครับ จ้า ถูกแล้ว ไปเฮ็ดให้มันแหม ไปเฮ็ดให้มันแหม โอ้ย ไปมือยายเปื้อนแล้วนี่ ป้อนข้าวน้องอยู่นี่
โอ้ย คุณล่างเองเนาะ
เอา
ยายไปแห้งแล้ว
ลูกเนาะ มือเขาบ่ถึงเออ ไม่ไป ไม่ไป มากินข้าวก่อนลูก ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ชีวิตบ้านๆ บ้านนอกก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ค่ำมาแลงมาอยู่กับลูกกับหลาน อยู่กับลูกๆ หลานๆ ไหนบ้านใหม่แม่นบ้านไผเนาะ บ้านใหม่อ่ะ บ้านใหม่บ้านใครหลังใหญ่ๆ อ่ะ บ้านใครเอ่ย บ้านใคร บ้านใครครับ อุ้ย ใครไปเปิดไฟหรือยัง
ไปแล้ว
เปิดไฟหรือยังอ่ะ แม่บอกแม่ไปเปิดไฟบ้านนู้นไป
ไปแล้ว
ไม่ไป ไม่ไป มากินข้าว แม่ยังไม่ไป